ไฟเพิ่นบ่ขาดแล้วสิต่อให้
สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน
หลอดไฟกระทะบ่
จักแล้วจังว่าสิต่อเบิ่ง
มื้อนี้ก็ช่างไฟมาแล้วพี่น้องเอ้ยเฮือนน้องหลีด เลาบ่ค่อยใช้เนาะดอก
สบายดีเด้อพี่น้อง มาฮอดบ้านน้องหลีดแล้ว
เบิ่งแต่ปลั๊กเบิ่งแต่กระดานไฟเลามันอายุการใช้งานมันจักสิว่าจั่งใด
เนาะป้าเดี๋ยวคุมื้อนะเฮา
<laughs> โอ้ยว่าเฮ็ดแนวนี้ก็บ่ไหวนำเด้อ
มาเห็นงูแล้วบอกว่าโอ้
ย่านว่าสร้างกันยังเนาะ
จังมาบอกเรา
อืม
อยู่โอ้ยหามาขาดซะ
มื้อนี้จัดการ
บ่มีเราอะสิได้
ให้เรียบร้อยพี่น้องเพราะว่าหลายมื้อแล้วเนาะ สร้างเพิ่นก็บ่ว่างพอดี
หลายมื้อ จั่งใดก็ขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีเด้อ
เพิ่นซอยมาเนาะ
เพิ่นช่วยมา
ซอยเรื่องไฟ
เรื่องไฟ
นะมาเบิ่งน้องหลีกันเฮ็ดปวก ชวนน้องหลีไปหาอีก มันก็บ่ได้ขึ้นลงอันนั้นปานใดค่ะว่ะ
แล้วนะ
มี FC บอกว่า เราคือสิลงยากว่ะ
มานั่นกินข้าวแล้วบ่
ได้กินข้าวแล้ว กินแล้ว
อยากกินแกงเห็ดปวก
ได้สิเฮ็ดอยู่หน้านะ
บ่เห็นจักดอก
โอ้ยอีหลีปะหาเนี่ยนะจนมันขาวมันบาน
อ้ากระปู
อันนี้ต้นนี้ยังนม
เออ
น้องหลีได้เห็ดปวก
เฮ็ดพวกแล้วหักเข่านี่นะสิแกงใส่ต้นไม้นี่
เป็นไง น้องหลีคือบ่บอกไม่นับแม่
เอาไหม
ไปได้เท่าใดลิแถวนี้แถวหลุมนี้
พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ
แถวหัวนี่บ้านนี่ก็ได้อยู่หักหนึ่งไว้แต่ถ้าเขาอ่ะ
อืม
อุ้ยพี่น้องมีแต่ดอกเลยนะ
นี่นะจนมันแดงนั่นนั่น
เออมันเฒ่าแฮง
สิแกงใส่อ่ะ
คือสีซ้ำสีเก็บเนาะนี่นะ
จะเอาลูกไม้ใส่น้ำแกงกิน
อืม
พี่น้องเห็ดปวกน้องหลี
นั่น
สบายดีปะลุงดู
เพิ่นยังสิไปอยู่ได้นี่
ห้ามไปแล้ว
มาเจ้านางเจ้าน้อยถาอยู่
ไปก็ไม่นำไปได้
ไปก็ไปนี่
ไปนะ
เจ้านางเจ้าน้อยก็จะไป
เดี๋ยว
เข้าเบิ่งข้างในก่อนพี่น้อง
ค่อยว่ากันหลีด
เด้
แลนนะอย่าง
เพิ่นก็กำลัง
เปลี่ยนให้ใหม่เบิดอันนี้คือตัวเก่าป่ะนี่
โอ้ยสภาพการใช้งานบ่ต้องห่วง
ว้าพี่น้อง
แต่ข้าวเขาไฟมานี่จักปีเลยบัดที่จะว่างได้ใช้ไฟก่อนบัดนะโม
ประมาณ20 ปีแล้วบ่
เออ จักว่าเขาจะถูกลูก
18 19 ปี
จนลืมข้าว
อันนี้มันหมุนเบิดเนาะ
เพราะว่า ตัวรุ่นเก่ามันสิมีอันนี้หลายนี่
มึงเนี่ยกินเยอะมึงกินจะกู
อันนี้มันนะ
อืม อันนี้คือสิไปติดกับหลอดกับอันพวก เพิ่นเอิ้นฟิวส์มันสิเป็นฟิวส์อิหยังนี่
แต่ก่อนนะมันเป็นกระดานใหม่เนาะ
ที่หลอดไฟ ไม้
ไม่บัดนี้มาสมัยใหม่บัดนี้นี่อันเดียวกันเลยกับอยู่
อยู่นา
หน้าเฮาแบบนี้มันสิง่าย
อันนี้ก็
ให้เพิ่นติดตั้งใหม่เลย
นั่นล่ะ
ติดตั้งมันต้องสานบ่ เดี๋ยวๆนี่เดี๋ยวนี้แบบนี้อ้าวใหม่ก็ของเฮาอีกเด้
เอามาแต่เอาออกมาใหม่ๆเฮ้ยแต่หานใหม่ๆ เนี่ยแบบนี้มันก็สิง่ายดีมันก็สิ
แล้วหักหันออกกัน
สิง่าย
เป็นหลอดนี่
นี่เดี๋ยวตัวเก่ามันนี่ให้
โอ้ยเราเอาออกแล้ว
หันออกไปแล้ว
ออกมาแล้วนี่เอาถ้วย
เป็นได้ไหมใหญ่สบายดีบ่
สบายดี
อยู่น้ำลูกน้ำหลาน
เจ็บจะรักอกเจ็บอก
กินข้าวแล้วบ่
กินแหละเช้านี่ปั้นกินแหละ รีบไปหาในสนางแกงหน่อไม้แล้วเขาแบ่งให้
อืม
กับปูจีเลย
อย่าว่าสันว่าสีพี่น้องอยากกินเลย <laughs> พี่น้องก็ที่ว่าแล้วมาจะได้กัน
ไปกินแกงหน่อไม้ซิมแกงหน่อไม้เบิ่งดู
ว่าว่าพี่น้อง
กินแล้วไหมทา
มาน้องหลีเอาบัวมาให้ไหมนะ
กินโลดเอาบวงในนั่งบวงนะพาในนอกนั่น
อันนี้พอว่าเด้อพี่น้อง
กินโลดเขานั่น
อยากกินนะเห็นอะไรจ้ะ
บ้านนี่นะหนึ่งก็ใส่ตู้เย็นไว้ใส่ผ้าขาว
มากินน้ำน้องหลี
อืม
ไม่ใหญ่บ่เป็นคนแกง
เนี่ย สาวนาง
เขาจะแบ่งให้
โอ้ไม่ใหญ่
สาวน้อย
คือบ่เก็บผักบุ้งผักอีหยังมากินอย่างนี้
ไปหาหมูมันมาตืมนี่
มา
จงไว้ให้ ดอกจูมมัน
หลับปากครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ยอย่าว่าเด้อกินก่อนเด้อ
กินรถกินรถ
ลีก็ว่าหาผักมาจากแซ่มกฐินนะ
เอาบ่
กินไปเก็บ
เด้
พักแต่เขาเก็บทุกมือมันเป็นจากโป่งแล้วพ้นตก
แก่บ่ล่ะ
เออมันแก่
อืม
ว่านี่ก็อีเชอรี่มาเก็บเมื่อพัด
กินแล้วแหละบ่อยากแล้ว
มือนั่นอีมิ้วเฮ้ยมืดเลย คนเลี้ยวลงไประหว่างงูอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
แซ่บบ่ก็แกงเนาะ
โอ้ยไม่เท่าไรเฮาอ่ะสาว
แกง แกงแต่ว่าอันนี้หรือว่าแกงจ้ะ
แกงเช้านี่ นั่นน่ะกระปูน่ะกับถั่วเจวน่ะกระปูจีกระปูไข่นี่
ปลามาซิมเบิ่งดู
เจ้านาง
นี่ไงกินแล้ว
กินเลยนะ นี่นะอันนี้นะชู ชมพักกลุ่มนี่
คุณได้ถูกพักกลุ่มอีกแล้ว
ไม่พักกลุ่มนั่นนี่แล้ว
เป็นแล้วบ่
เป็นแล้ว
มันได้ผักอันนี้กินคักมันมันเด้อ
กินอันนี้แหละเช้านี่ก็ได้ เอ้ากิน ไปใช้เลยสั่งไพ่มันกินข้าวเฮ้ยเอ๊ะ
อร่อยอร่อยว่าสร้างยังสองอยู่พี่น้อง
เรายังต่อ
สั่งกินแล้ว
เรายังต่อหลอดไฟอยู่ลูก
เรากินแล้ว
เพื่อเราก็
แสดงว่านี่เก่งกระด้านแล้วนี่ก็
ว่าเผื่อเราสินำสายไฟมาอีกสายฟอกสายไฟมันก็เก่าเบิดแหละ
อ๋อต้องนำไม้เบิดไป
เออเผื่อเราสิ อันนั้นใหม่ นี่ต่อนี้มานี่
นี่แหละน้องดีก็พอประหยัดแน่ไป
เพราะว่า
เนาะไม่ไง
กระทินกา
เปิดปิดเปิดกันเนาะ
นี่แต่บักกระทินแก่หลายๆฮักเอาเมื่อเนี่ยบัดเมื่อ กินข้าวแล้วพาแม่งไปหาลูกไม้ก็เอาไปสั่งก็เอา
เท่ากับยังมีหลาย
ลูกไม้ชมช่วยได้อยู่บ่ชู
มีบ่ค่อยบ่ค่อยกินเอามี
เอาเด้อกระปุกหนึ่ง
ไม่อยู่ เขาไม่ไงเห็ดแบบอะไรมึงดูนะ
โอ้ยแซ่บคือยังนี่
อืม
บ่แม่นสิเฮ็ดบักใหญ่ คั่นจนว่าอ่อนนวล
เกลือมันใส่ดูดิ เกลือมัน
ก็เฮ็ดให้ชูปุกหนึง
ครั้งแรกยังได้กินข้าวบ้านน้องดีนะ
นี่เอา
แต่ก่อนไม่ได้กิน
เดี๋ยวใส่เกลือนี่
นี่มาเบิ่งอัน
แมวเบิ้ง
สร้างเห็ดไฟโรงเรียนออกไปนั่นอยู่หน้าผู้ใด กะเปล่าเลี้ยว
แล่นบ่มึงจะหอดไว้แท้
ยังลาดบ่ลิ
ไปทางไหนบ่เลย
เอ้ยพอแล้วเนาะ คันแม่นบ่บังอันนี้ก็แนวเฮ็ดเถียงนาตั้ง อยู่เทิงโน่นน่ะเนาะ
เออมันหนักบางดอนที่สุด
เออ
อืม
บ่ได้ไกลปานใดบ่ซะ
มันย่างลัดทุ่งนาเด้
ภาคหวยพี่เลย
ภาคห้วยไปแล้วก็บ่ได้เฮิงหั้นใด
บ่แม่นสิได้ไปทางครัวพี่ ทางครัวบ้านนาโมงพี่มันงง
พอกันไล่แน่แหละ
ว่าทำมัน ทำมันบ่อัน นั้นให้ก็ไว้ อันนี้ยังหาอันมัดอยู่
สิพ่อแม่มึงอยู่บ่ว่าอีลิศจักเพิ่นให้ไปนำบ่จ้ะ
อืม เฮียน
ไปหาเฮ็ด ไปกับอิสลีได้แบ่งให้อิสลีกับเครื่องหนึ่งผู้ได้เฮ็ดน่ะ
อืม
เออได้หลายอีหลีซะ
เป็นสิเต็มตาแล้ว
อืม อืม
อืม
มาเฮ็ดถามนี่แล้ว
เฮ็ดปวก ให้คนก็อยากให้
เห็ดปวกหยังอันออกยามนี้เอิ้น
โอ้เขาดอ
เออ
มีเขาอันน้ำมงก็บ่เห็นออกเลย
จักบ่เห็นข้อยมีไผได้โคกบ่นะโม
อันนั้นกูได้ว่าวันดงมาว่าโอ้ยดอกเขามันเขาเตะถิ่มมาซะ
ปูน
นี่
ว่าอันนั้นนะ
ว่าอยู่เรื่องแม่บักแง่
ลง
<coughs>
แง่บางใดนี่
บ่มองเลยฮะ
น้องเอ
กระปูค่ะ
นี่ร่างกับเราเช้าคืน
เบิ่งดู
คุณน่ะเขาติดไหนน่ะ
นี่น่าเป็นยังกระปูไข่ดาว
ไปเนี่ยกับเจ้าน้อย
อืม
กับเจ้าน้อยพวกเจ้าน้อยแน่
เยี่ยงมันก็อยู่แถวน้ำน่ะเนาะมันออกมากลางคืนเนาะลิ
แถวหัว แถวหัวประเด็กนี่
จับเอาเลยบ่
อืม
อืม
เพิ่นจ้าบุเป็นเพิ่นย่าน ย่านมันครบ
กระปูอันนี้ตำแผลนะ
แซ่บ ยามนั้นน่ะยามแล้วข้าวน่ะมันสิขาย แม่นบ่คือว่า
ไม่ชมนะไว้กินเดือนสี่เดือนหาให้ชูปุ๊กนั่น แล้วมาใส่อีกปุ๊กหนึ่งให้มันเต็มปุ๊กหนึ่งก็ยา
อืม
เดือนสี่เดือนหาก็ไม่ได้เปื่อยได้ลูกไว้กูน่ะได้
แม่นความมันเส้นงามเบิ่งของเจ้า เส้นขาวสวย
เว้ย
เราเห็ดเป็นเลย
อีเล่นน่ะนะเห็ดมาปีน่ะก็ฉันจะกระปุกลูกไม้ชมอีเล่นเลยนี่
อืม
เกิดไปทางนั้นพอละ
เดือนสี่เดือนหาก็กิน
เห็นกระปูเฉยๆหรอ
แล้วเด้อพี่น้องเอ้ยหลอดไฟกับอัน ใช้งานได้แล้ว
เบิดแล้วบ่
สามหลอดนี่แล้วว่า
มีสามหลอดบ่
ใช่แล้ว
อืม
ดอกตารางก็มีเวียกก็จะใต้ก็ใต้ตาราง
หลอดห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ไปเบิ่งดู
เบิ่งเด้อฉันกวดกาเบิ่งเด้อ
เปิดเบิ่งเด้อสร้างว่า
จะได้มาหุงได้มียังได้ยังบ่ได้อยู่บ่
ห้องน้ำได้นั่ง ให้ห้องน้ำเด้
สั่งไฟก็ดี ได้เดี๋ยวมาต่อหลักแล้วนี่แล้ว อาใต้มึงดูหงบ่
ลิด
หงดู อันนี้แจ่มเลยพี่น้องเอ้ย
ปลอดไฟขึ้นมาหลาย
เออ บ่ย่านปานใดแล้วบาดนี้ หั้นติ โอ้ย
โอ้ย บ่องอันนั้นนะ บ่องตัดไฟมันเขาเอิ้นอีหยัง
งับบ่
งับก็บ่ลง ค้างเกเดอยู่ โอ้ย ว่าแนวนี้
คู
ไปเบิดเลย
บาดนี้บ่ย่าน บ่ต้องห่วง
ดีใจบ่
ได้ขนาดนี้
หุงเบิดแล้ว
หุงเบิดแล้ว
เฮ็ดให้เบิดแล้วได้ เออ ใส่ก็ดี
อันนี้ปิด เปิด
ตัวนี้เด้ เออ ตัวนี้ยัง
เปิดบ่ได้
มีสองสวิตช์นี่
บ่ได้เสียบ
เออ มันมีสองฟิวส์ในนี้มันก็ง่าย เพราะว่า
ง่าย บ่ต้อง
บ่แม่นสวิตช์ พี่สวิตช์อยู่ลุ่มสามอันน่ะ
มันมีฟิวส์อันปลั๊กกับฟิวส์ดอก
แล้วก็เสียบนี่ในต่อ
บ่ได้มีเสียบบาดนี้ มีแต่เปิดเอาอย่างเดียว
ไฟน่ะมีแต่เปิดเอา
เปิดพัดลมเพิ่นน่ะเสียบ ต้องเสียบกระดานลงมา
เออ เสียบ
แต่ว่าไฟน่ะบ่ได้เปิดใส่เนาะ
ฮะ นี่
เปิดพัดลมเบิ่ง ลมหมุนบ่ น่าน พัดลมก็หมุนบาดนี่ เย็นจ้อยโลด
แต่เฮาซื้อมาให้ก็ได้ ยาซื้อให้ ถอดออกก่อน
ปามันลงก็ได้
นี่ ได้ใหม่แล้วบัดนี้ บ่เป็นตาย้านแล้วพี่น้อง
มามื้อน่ะ เอาขึ้นมามื้อน่ะ ไฟตายว่าซั่น โอ้ย มันสภาพแล้วนี่ มันบ่ตาย มันสิไปจั่งใดเนาะ มันคูไปเบิดเลย
มันเก่าแฮงเนาะ
นี่ก็ย้านคือกันหั่นแหละ
ให้แบบ
โอ้ย ผู้มาเฮ็ดก็ยังว่า บักนาวลุกคือกันเด้
นะ
ไปลงตารางแล้ว
แล้วยังเป็นตาเฮ็ด
อิหยังอันนี้มาแต่ไสอันนี้
อันนั้นแท้ว่ะ
ใช้ตัวใดแออันนี้
นี่เด้ นี่ใช้ตัวนี้แหละ ถิ่มเลยนะ
ถิ่มโลด
ดึงออกให้นะแม่
ยังมันผ่าน
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย คือว่าหุงจนฮ้อนย้อนเนาะ เพิ่นว่า โอ้ย
โอ้ย หัวเหยาะอีกแล้ว
อันภูเขาไฟเฮาอยู่หน้าเฮานะ
แม่น
เออ จื่อรถลาวกับกระเป๋าอะนะ กระเป๋าสร้างแล้ว
กระเป๋านักเรียนแล้วบ่
เราได้คันไดใหม่ได้ไว้
ยังมาใส่ก็บ่ได้ยัง
ได้คันไดใหม่
ของแนวมันหนักเลย
ตะกี้นั้น ช่วงนั้นยังเป็นคันไดอันใหม่อยู่เนาะ
บ่ คันเราขึ้นสูงแล้วเอาคันไดใหม่ไป
เออ คันไดใหม่ก็มีได้ คันขึ้นพุ่นนั่นเอาคันไดเท่านั้นแหละ มานำกันนะ อันนี้ไปเข้าไปนำเดินซำนี่ก็เอาอันนี้แหละ
อืม
ส่ำเก่าหั่นแหละ
จ้ะ
1,000
1,000 บาท
เป็นตาย้านแหละบาทนี่ คุกฟ้าก็คุกไปก็บ่เป็นหยัง มันบ่สู้ตะกี้ละห้อย คิดเนาะ พัดผู้เฒ่าแน่ ก็พัดเด็กน้อยแน่
แม่น
ยำท้ายพ่อ
เออ เอา ขอบมกขอบใจ
รอไอ้พี่น้องเอ้ย บาทนี่ หายห่วงแล้ว
หายห่วงเนาะ
สบาย บ่ได้เสียบ ปิดเปิดเบิด
บ่าวดาวกับพลาดจนเลือดแตก
แต่งอันดอกอยู่ลุ่มนะกะ บ่ได้ตกบ่ลงตกแต่งบ่เอ๊ะ
บ่ได้ มันก็อันนั้นอยู่
ลงมาแล้วพี่น้อง
มันจะไปแล้วก็อย่า ให้อีหลีไป กิน เออ ผู้มาซอยค่าฟืนค่าไฟ
เอามา
สาธุ
อยู่ดีมีแฮง
ให้ฮั่งให้มีเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง ซอยแม่ใหญ่นี่แล้ว ยังได้แม่ใหญ่เด้อ บ่ได้บาดนี้
ได้น้ำลง ซ่างแค่นี้ก็บ่มี
จักมันลง มันเป็นหยัง ซอย
มันผิว มันผิว
แน่ จักมันผิว มันเป็นหยังบ่จัก ให้ฮั่งให้มีเมื่อหน้าเมื่อใน ขอบคุณ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ซอยแม่ใหญ่
กระดานเนาะ ห้องกระดาน ซอยส่อมกระดาน
ซอยส่อมกระดานไฟ
นั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ให้มี ให้อยู่ดีมีแฮง ให้กว้างให้ขวางลูกหลาน ผู้ซอยแม่ใหญ่นี่
นั่นแหละพี่น้อง จบไป ขอบคุณหลายๆ เด้อ นั่นแหละ
พอได้กินได้อยากมันก็ดี พ่อมันก็บ่เป็นตากิน